สวัสดีครับ ผมนายกิตติศักดิ์ สีสดครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนนท์พันธ์ยิ่งนครค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายอนุชาหลีสุวรรณพวกเรา นักศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรท้องถิ่น มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย จะพาพวกท่านไปเที่ยววัดเขาชะอำอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี
ครับเชิญไปเลยครับ
ขึ้นรถครับ ไปไป ขึ้นเลย วันนี้นะครับเนี่ยผมก็จะมีการมาชมโบสถ์สร้างใหม่นะครับที่จะปิดทองในปีหน้าคือปี 2567 นะครับ วันนี้เราก็จะเปิดให้ดูภายในโบสถ์นะครับอ้าวครับเข้าออกแล้วไปเลย
พระอุโบสถหลังใหม่ของวัดชะอำนะคะ มีพระพุทธชินราชประดิษฐานบนฐานปูนปั้นเป็นพระประธาน และภายในพระอุโบสถโดยรอบมีจิตรกรรมฝาผนัง
ด้านบนจะเป็นจิตรกรรมฝาผนัง โดยใช้ภาพวาดสีน้ำมัน ถัดลงมาจะเป็นจิตรกรรมแบบไม้แกะสลัก และส่วนด้านล่างจะเป็นจิตรกรรมแบบปูนปั้นค่ะ
ตอนนี้นะครับผมก็ได้มีการลาพระประธานเรียบร้อยแล้วก็จะตอนนี้จะปิดโบสถ์แล้วนะครับนะครับพิธีปิดโบสถ์ อันนี้ก็ปิดโบสถ์ให้เขาด้วยว่าใครเข้า ใครมาก็ต้องเปิด ใครออกก็ต้องปิด
วัดชะอำแห่งนี้นะคะยังมีถ้ำโบสถ์โบราณอายุกว่า 500 ปี ทางขึ้นวัดชะอำนะคะ จะต้องเดินขึ้นบันไดพญานาค 108 ขั้นที่สวยงามมากเลยค่ะ
มาไหว้พระที่วัด
ชะอำ ขึ้นเขาอยู่ ขึ้นเขาชะอำ
สถานที่ท่องเที่ยววัดชะอำ เป็นวัดเก่าแก่มีพระนอน500 ปีประดิษฐานอยู่ในถ้ำแห่งนี้
วัดชะอำนะครับ แม้ว่าปรากฏชัดว่าวัดชะอำสร้างขึ้นเมื่อใด แต่เชื่อว่าเป็นวัดเก่าแก่สร้างก่อนพ.ศ. 2230 นะครับ โดยมีบันทึกของชาวต่างชาติซึ่งเข้ามาเจริญสัมพันธ์ไมตรีสำเร็จสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช
ถ้ำรอดใบโพ ถ้ำรอดใบโพหนึ่งเดียวในแดนสยาม รอดแล้วอธิษฐานทำให้ ดังใจหวัง ที่อยู่ของเทพเจ้าตำรากล่าวไว้ ว่าใครมารอดแล้วจะได้สมความมุ่งมา่ปรารถนา แล้วจะเย็นสบาย จะเย็นสบายใจแค่นี้จะเย็นจริงๆนะ ใช่ไหม